ตำรวจทั้งนั้นอยู่เบื้องหลังพนันออนไลน์ไม่ปฏิรูปตำรวจพลเอกประยุทธ์จะทำอย่างไร เมื่อนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังพบกับนายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในวันที่ยื่นหนังสือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมเปิดข้อมูลทุจริตของข้าราชการหลายหน่วยงานนับตั้งแต่กรณีบุหรี่ไฟฟ้ากับการรีดไถของตำรวจการทุจริตในกรมอุทยานและสปก.การพนันออนไลน์ที่มีมากมายจนถึงคดีฮั้วโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มขอให้นายกเร่งตรวจสอบปราบปรามและแก้ไขปัญหาการทุจริตต่างๆโดยนำเอาข้อมูลการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐในหลายกระทรวงมอบให้นายพีระพันธุ์เพื่อรายงานต่อนายกรัฐมนตรีต่อไปจากนั้นนายชูวิทย์ได้เปิดแถลงเปิดโปงการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงขบวนการเว็บไซต์การพนันออนไลน์ที่มีอยู่มากมายมีหลายกลุ่มจัดประเภทเป็นกลุ่มไซส์ S ที่มีวงเงิน 5,000 ล้านบาทกลุ่ม 4 บมาเก๊า888ไซส์ M 10,000 ล้านบาทมีนายโจ๊กเวกัส168ที่คบหากับดาราทำสปาธุรกิจร้านอาหารมีหลานเป็นนักการเมืองในเขตภาคกลางตอนล่างไซส์ L 20,000 ล้านบาทคือสารวัตรสัวและดี้ยูฟ่าสำหรับ XL 30,000 ล้านบาทขึ้นไปคือเว็บตีน้อย100 ล้านปัญหาที่สำคัญก็คือทำไมตำรวจมาเป็นนายบ่อนเสียเองอย่างเว็บการพนันออนไลน์มาเก๊า888ที่มีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาทที่มีพี่น้องบอใบไม้รวม4คนโดยสังคมออนไลน์พุ่งเป้าไปยัง1บอใบไม้ในนั้นที่มีนายชัยวัฒน์หรือเบนเดมอนหนึ่งในพี่น้องบอใบไม้ที่เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอกซึ่งปรากฏชื่อในเวลาต่อมาว่าก็คือผู้กองไบรท์ตำรวจสตม.ที่แจ้งลาออกจากราชการไปแล้วเว็บไซต์พนันมาเก๊า888เป็นไซส์ S ขนาดเล็กเท่านั้นและไม่ใช่เว็บการพนันผิดกฎหมายในประเทศไทยเพียงเว็บเดียวที่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ยังมีไซส์ L ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกก็คือสารวัตรสัวแห่งเป็นต่อกรุ๊ปมีเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านและใช้เส้นสายโรงเรียนภปร 3,000 เชื่อมโยงถึงนายพลจอจานนอกจากนี้ยังใช้ลูกน้องหัวกะทิทำพนันออนไลน์ตั้งแต่ยศร้อยตำรวจตรียันวันนี้เป็นพันตำรวจโทและมีการจัดตั้งสหกรณ์เป็นของตัวเองเปิดบริษัทบังหน้าเป็น10บริษัทสารวัตรสัวแต่ก่อนเคยอยู่ไซเบอร์เป็นมือเก็บเว็บพนันอื่นๆส่งให้นายพลจอจานที่วันนี้แม้ไม่อยู่ไซเบอร์แล้วแต่ยังหากินเศษเงินจากพวกพนันออนไลน์อยู่นายชูวิทย์ยังเรียกร้องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งจัดการนายตำรวจเหล่านี้พร้อมกล่าวว่าตำรวจเสื่อมก็เพราะตำรวจเองครับเรื่องของตำรวจยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีกรณีฉาวของตำรวจระดับนายพลตำรวจหลุดออกมาอีกคือตำรวจยศพลตำรวจตรีกับข้อกล่าวหาอุ้มทำร้ายแอดมินเว็บพนันเพราะทำงานแล้วไม่เข้าเป้ากรณีนี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพาชายรายหนึ่งที่เป็นวิศวกรและเป็นแอดมินเว็บไซต์พนันออนไลน์เข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
เนื่องจากถูกกลุ่มลูกน้องของเจ้าของเว็บพนันออนไลน์อุ้มไปทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บและร่วมกันปล้นทรัพย์ผู้เสียหายให้การอ้างว่าเจ้าของเว็บพนันเจ้านี้เป็นนายตำรวจยศพลตำรวจตรีสังกัดกองบัญชาการแห่งหนึ่งและเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนายร้อยตำรวจ47รุ่นเดียวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานชายผู้เป็นแอดมินอ้างว่าเหตุที่เขาทำร้ายก็เพราะถูกกล่าวหาว่าทำยอดเงินตกทั้งที่ทำงานมานาน3ปีรับผิดชอบ3เว็บไซต์เงินหมุนเวียนเดือนละกว่า100ล้านบาทพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าผลการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นจากหลักฐานและคำให้การของผู้เสียหายน่าเชื่อได้ว่านายตำรวจยศพลตำรวจตรีเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์และการอุ้มทำร้ายร่างกายจริงและรายล่าสุดเป็นถึงนายตำรวจระดับผู้กำกับเอี่ยวกับเว็บพนันสายปลาย69ความลับแตกก็เพราะ22 กุมภาพันธ์ 2566 ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นำหมายค้นเข้าไปตรวจค้นบ้านพักแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรีเป็นการตรวจค้นกลุ่มการตลาดพนันออนไลน์ชื่อสายปลาย69ลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ในพื้นที่บริการเกี่ยวกับการเล่นพนันออนไลน์เช่นเกมสล็อตยิงปลาเกมไพ่บาคาร่าไฮโลป๊อกเด้งเสือมังกรคาสิโนไลท์หวยพนันกีฬาและก็มีค่ายเกมพนันหลายค่ายให้เลือกจับผู้ต้องหาได้รวม6คนยึดของกลางรวมมูลค่า 15,250,000 บาทพบว่ามีผู้เล่นมากกว่า 16,000 คนมีเงินหมุนเวียนกว่า50ล้านบาทและพบหลักฐานการซัดทอดจากผู้ต้องหาว่ามีข้าราชการตำรวจเป็นนายทุนอยู่เบื้องหลังตำแหน่งผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2โดยพบหลักฐานเป็นบัญชีเปิดรับเงินเข้าบัญชีของผู้กำกับเองล่าสุดนำมาซึ่งการโยกย้ายพันตำรวจเอกพันดาวดำขำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อวินจังหวัดชลบุรีไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิมพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าสังคมกำลังวิปริตผิดเพี้ยนกลายเป็นว่าสังคมไทยวันนี้ตำรวจบางส่วนกลายเป็นโจรเสียเองสังคมกำลังยกย่องโจรเป็นเจ้านายกำลังกราบไหว้โจรในเครื่องแบบและต้องทนอยู่ภายใต้อำนาจโจรในเครื่องแบบการไม่ปฏิรูปตำรวจได้สร้างความอายุติธรรมให้เกิดขึ้นทุกวันแล้วยิ่งการปฏิรูปล่าช้าไปเท่าใดก็เท่ากับเปิดโอกาสให้ความอายุติธรรมเกิดขึ้นและสะสมตัวมากขึ้นเรื่อยๆ8 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทำอะไรอยู่ถึงไม่ปฏิรูปตำรวจดังที่ประกาศไว้ตั้งแต่วันแรกที่ทำการรัฐประหารเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้ใกล้ลาจากอำนาจใกล้หมดวาระการบริหารงานแผ่นดินท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ครับสืบจากข่าวรายงาน